ทำนายฝันว่าจมน้ำหรือตกน้ำ มีคำทำนายว่าอย่างไร ลางดีหรือลางร้าย พร้อมเลขเด็ดให้โชคค่ะ การฝันว่าจมน้ำเป็นฝันที่พบได้บ่อยมาก เป็นความฝันที่สร้างความตื่นตระหนกและกลัวให้กับคนฝันเป็นอย่างมาก ฝันว่าจมน้ำอาจตีความได้หลายอย่าง หากฝันบ่อยๆ อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพการนอนหลับ หรือมีความเครียดก็เป็นไปได้ค่ะ ฝันว่าจมน้ำ ทำนายฝันว่าจะได้รับเคราะห์หนัก ถ้าเป็นคดีความจะแพ้คดีถึงต้องโทษ ถ้าเป็นการค้าจะเสียหายหรือขาดทุน เลขให้โชค 72 และ 66 ค่ะ หากคุณฝันว่าตกน้ำ ทำนายฝันว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงหรือลาภทางไกล เลขให้โชค 61 และ 60 ค่ะ หากคุณฝันว่าจมน้ำแต่ไม่เสียชีวิต ทำนายฝันว่าในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ในครอบครัวเป็นพิเศษ เลขให้โชค 31 และ 90 ค่ะ หากคุณฝันว่าจมน้ำและเสียชีวิต ทำนายฝันว่าการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้น ในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีความโดดเด่นมากขึ้นค่ะ เลขให้โชค 60 และ 67 หากคุณฝันว่าตกน้ำและพยายามขึ้นจากน้ำ ทำนายฝันว่าอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องกังวลเล็กน้อย แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี และคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ เลขให้โชค 82 และ 34 หากคุณฝันว่าคุณช่วยคนจมน้ำ ทำนายฝันว่าคุณจะมีโชคลาภ จะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือทำประโยชน์ให้คุณ เลขให้โชค 36 และ 97 ค่ะ หากคุณฝันว่าเห็นคนจมน้ำ ทำนายฝันว่าคุณยังไม่ควรที่จะลงทุนในช่วงนี้ เพราะผลที่ได้มาอาจไม่คุ้ม และในเรื่องของความรัก คนโสดอาจจะสมหวังค่ะ เลขให้โชค 18 และ 61 หากคุณฝันว่ากำลังเล่นน้ำ ทำนายฝันว่าคุณจะได้รับทุกข์เสียก่อน จึงจะมีลาภมีโชค หรือได้ทุกขลาภไปในขณะเดียวกัน เลขให้โชคคือ 71 และ 75 ค่ะ หากคุณฝันว่ากำลังว่ายน้ำอยู่ ทำนายฝันว่าคุณจะหมดเคราะห์พ้นทุกข์ และจะเจอสิ่งที่ดีในชีวิต เลขให้โชค 40 และ 71 ค่ะ ข้อควรระวัง การทำนายฝันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าความฝันที่เกี่ยวกับการตกน้ำจะกลายเป็นจริงเสมอไป หากฝันถึงก็อย่าเพิ่งวิตกกังวล ลองพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆของความฝันเพิ่มเติม แล้วตีความตามความเหมาะสม กับประสบการณ์และมุมมองของตัวเองจะดีที่สุดค่ะ